ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
วันนี้ครูรุห่มล่าก็จะพา นักเรียนปสามสองคนมาบูรณาการ วิชาสังคมศึกษาพุทธศาสนานะมีดาวเพ็ญเพชรกับพอเพียงหรือว่าพอถูกเอาก็เชิญได้เลยนะ
วันนี้นะคะทางคุณล่าก็จะพานักเรียนที่ดูแลอยู่นะคะเป็นระดับชั้นประถมนะคะปสามและปสี่ค่ะ ดาวเป็นเพชรปสี่นะคะลูกแล้วก็น้องพอเพียงปสามค่ะ วันนี้เราจะมาบูรณาการในหัวข้อของวิชาสังคมศึกษา และพระพุทธศาสนานะคะซึ่งในหัวข้อใหญ่ก็คือมารยาทไทย แต่ว่า เนื่องจากมันมีหัวข้อเยอะย่อยเยอะนะคะก็ส่วนที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์กับนักเรียน ก็จะเป็นเรื่องแรกก็คือวันนี้จะนำเสนอในเรื่องของมารยาทในการตักอาหาร และก็รับประทานอาหารนะคะเอาหัวข้อสองหัวข้อนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งในเนื้อหาวันนี้เราจะเน้นในเรื่องของ การแสดงบทบาทสมมุติค่ะเป็นการให้เขาฝึกในเรื่องของความกล้าแสดงออกนะคะ ก็จะเป็นอย่างไรก็ขอติดตามรับชมและรับฟังได้นะบัดนี้ค่ะ
เราต้องหัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่หนึ่งค่ะ
แต่ข้าว อ้าวทำไมข้าวไม่ ไม่ลอยเหมือนที่เราดูในการ์ตูนล่ะ
ครูเคยสอนฉันว่าโลกมีแรงดึงดูดอะไรที่มีน้ำหนักก็จะตกลงพื้น เราก็มีน้ำหนักเลยชิดดินไม่เหมือนนางฟ้าที่เธอเคยเห็นหรอก
เออไม่ต้องเช็ดหรอกให้ผู้ใหญ่มาเช็ดเอง
คือทำข้าวตก
จี้อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามเจ็ดมันหกแล้วเห็นไหม เราจะหาผ้ามาเช็ดก่อน
ไม่ต้องเช็ดหรอก
เออไป
เฮ้ยลืมตักข้าว ลืมตักข้าว
จี้ โอ้ย อ้าวลำไยมีหกลูกทำไมไม่แบกกันบ้าง
เนเธอก็มัวแต่ไปหาผ้าอยู่นั่นแหละฉันเป็นคนเอาก่อนฉันก็มีสิทธิ์สิ
ไม่มีน้ำใจเลยเราไม่กินก็ได้เชอะ
เด็กๆตักข้าวทั้งข้าวก็หกน้ำแกงก็เลอะเทอะ โอ้เป็นภาระของป้าเองเนาะป้าสอนไม่ดีเด็กๆก็เลยทำไม่ดีตามด้วยก็ขออภัยเด็กๆนะสอนไม่ดีเองลูก
ไปไม่ต้องล้างจานหรอก
ลืมท่องภาษาอังกฤษเอาวันที่สองก็แล้วกัน
ไม่ต้องล้างจานหรอก
เดี๋ยวก็มีคนมาล้างเอง
ไป
แล้วก็วันที่สอง
อุ้ยผู้ใหญ่ต้องมานั่งเช็ด เราไปช่วยกันเถอะไม่น่าทำเลยไป
ยืนเช็ดค่ะ
ป้าคะหนูช่วยค่ะ
ทำหกขนาดนั้นไม่ได้ มันหกอีก
เนี่ยนะคะคือพฤติกรรมวันแรกวันที่หนึ่งนะคะที่เขาทำโดยที่มีการเล่นด้วยนะคะช่วงที่ล้างมือนะคะ ล้างมือเสร็จก็ดีดดีดน้ำใส่กันนะคะเป็นพฤติกรรมที่หนึ่งแล้วพฤติกรรมที่สองก็คือไปตักข้าวก็หก ตักน้ำแกงก็หกแล้วก็ไม่สนใจที่จะรับผิดชอบในส่วนที่ทำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแบ่งปันอีกนะคะ เขาก็ร้องเพลงไปแล้วเนาะแต่เขาไม่ปฏิบัติอันนี้ก็คือในเรื่องศีลข้อหนึ่งนะคะการไม่มีน้ำใจหรือว่าเป็นการเบียดเบียนใจเพื่อน คือทำให้เพื่อนรู้สึกไม่สบายใจที่ได้ที่ไม่ได้ของกินที่ถูกใจเนาะ ก็ถือว่าในเรื่องนี้ก็เป็น เรื่องที่เด็กจะต้องฝึกแล้วก็ปรับปรุงตัวเองนะคะ ต่อไปเป็นพฤติกรรมวันที่สองค่ะ
ล้างเพนไปตักข้าวกันเพนแม่ ไปเอาแม่กันเถอะ
ป้าไปล้างมือ
จากแถว
ทั้งหมดจัดแถว
ให้
ทั้งหมดแถวตรงเชิญตักอาหารค่ะ
สาธุค่ะ
กับข้าวมีอะไรบ้าง ปลาไหล ข้าวกล้อง แม่หล่อนซุปแกงจืดฟักลองเก่นลำไย
ข้าวกล้อง ทำหกที่
หกเราไปเช็ดก่อนนะ
เธอลำไยมีอยู่หกลูก เรามีกันสองคน แบ่งกันคนละสามลูกก็เท่ากัน เธอเลือกก่อนเลย
ขอบใจ วันนี้เธอมีน้ำใจไม่เหมือนที่เมื่อวาน
ขอบใจ
ขอบใจ ที่ชม
เราก็จะมาฝึกเขาจริงๆก็เน้นในเรื่องตัวพฤติกรรมเขานั่นเองเพราะว่าเห็นปัญหาว่าเวลาเขาทานอาหารที่โดยเฉพาะที่มีน้ำแกงนะคะเขาจะยกทั้งถ้วยทั้งชามเนี่ยยกซดเลยนะคะ ไม่ได้เอาช้อนตักใส่ปากเนาะก็เลยบอกว่านี่มันเป็นมารยาทที่ไม่เหมาะควร ถือเป็นมารยาทสังคมในอนาคตถ้าเราไปร่วมโต๊ะอาหารกับผู้ใหญ่หรือคนอื่นเนี่ย ดูแล้วไม่เหมาะสมนะคะวันนี้ก็ได้ฝึกมารยาทในส่วนที่ในการตักนะคะและก็ในการรับประทานอาหารค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นแปดสาระวิชาใช่ไหมคะลูกวิทยาศาสตร์คือในเรื่องของข้าวตกนะคะ เขาสงสัยว่า ในการ์ตูนในการดูการ์ตูนของเขาเนี่ยมีการเหาะได้ลอยได้แต่ทำไมข้าวตกแล้วทำไมไม่ลอยนะคะเมื่อกี้เขาก็คุยกันเนาะ คือได้วิทยาศาสตร์นะคะคณิตศาสตร์ก็คือตรงที่เขาแบ่ง แบ่งลำไยมีหกลูกก็แบ่งคนละสามลูกเนาะก็แบ่งครึ่งนะคะสองคน สุขศึกษาก็คือล้างมือนะคะดนตรีศิลปะก็คือการแสดงออกนะคะทั้งที่เขินอายแล้วก็เป็นไงคะตื่นเต้นเนาะทั้งป้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ ก็เลยได้ศิลปะแล้ว เรื่องของการงานในเรื่องของการทำหกรับผิดชอบตัวเองไปเอาผ้ามาเช็ดนะคะก็พื้นสะอาดโต๊ะสะอาดโต๊ะอาหารสะอาดนะคะ วิชาอะไรอีกลูกภาษาไทยก็คือการพูดสนทนากัน นะคะครบหรือยังคะแปดสาระลูก สังคมศึกษาก็วิชา มารยาท ภาษาอังกฤษก็คือมีคำสามคำนะคะ brown rice ข้าวกล้องนะคะ melon melon soup เนาะก็เป็นแกงจืดฟักแล้วก็ longan นะคะลำไยก็ได้คำศัพท์ปฏิสามคำครบนะคะก็ขอบขอบคุณขอบใจแล้วก็ ขอบพระคุณผู้ใหญ่และก็เด็กๆด้วยนะคะกราบขอบพระคุณท่านสมณะค่ะ
ค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใส่คิดอะไรให้ส่วนรวม
เวลาโอกาสให้สองคนนี้สรุปแป๊บหนึ่งค่ะ
กราบนมัสการค่ะ เจริญธรรมผู้ใหญ่พี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้พฤติกรรมเอก พฤติกรรมวันที่หนึ่งของพวกหนูมันไม่ดี อย่าทำตามนะคะ เราควรทำตามพฤติกรรมวันที่สองค่ะ มีผู้ใหญ่คนไหนหรือว่าพี่ๆจะแนะนำเสนออะไร หรือว่าวิจารณ์อะไรก็ได้นะคะ
ก่อนอื่นก็กราบค่ะกราบนมัสการท่านสมณะทุกรูปค่ะเรียนธรรมใหญ่ทุกคนค่ะ ก็ประทับใจเด็กๆค่ะดูน่ารักดีเป็นธรรมชาติแล้วก็เห็นการพยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็การเอาภาระของครูห่มล่ารู้สึกประทับใจ เด็กๆโชคดีค่ะ ถ้าจะมีแนะนำก็น้องเทนนะคะเวลากราบอ่ะมือ ยังเห็นทุกครั้งยังยังเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวคงจะดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะเพราะคนนี้เขาเปลี่ยนไว กราบให้มือตรงแล้วก็ ไม่ไม่เล่นมากอะค่ะ อย่างอื่นก็เขาพร้อมจะปรับเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะคำแนะนำก็มีแค่นี้ค่ะ
มีใครอีกไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะกราบขอโอกาสนะคะค่ะ ก็รู้สึกประทับใจไหมก็รู้สึกประทับใจนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงออกอะค่ะแล้วก็เด็กหลายครั้งรู้สึกว่ามันเป็นสีสันนะคะดูดูสดใสนะคะ ก็สิ่งที่ทำก็ดีแล้วเพราะว่าสิ่งที่เด็กเขาทำก็คือพฤติกรรมของทุกวันอยู่แล้วนะคะซึ่ง มีโอกาสหน้าโกมล่าก็เชิญได้นะคะเพราะว่ารู้สึกมีอีกหลายขั้นตอนที่เด็กต้องฝึกอีกเยอะเลยนะคะ ที่เขาทำทั้งหมดนี่เป็นเป็นที่ชีวิตจริงที่เจอก็ถ้าอยู่ใกล้ก็จะเห็นนี่คือพฤติกรรมจริงของเขานะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะถ้าเห็นนิดนึงเมื่อกี้ก็คงเป็นเรื่องของน่าจะรีบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะคือขณะพูดคือเคี้ยวอาหารทั้งหมดก่อนค่อยพูดนะคะ <laughs> ติ่งนิดนึงอะค่ะอย่างอื่นโอเคแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จะมีใครเพิ่มเติมอีกไหมคะ
กราบขอโอกาสนะคะ ค่ะยายโก้นะคะ ยายโก้เป็นคนดูแลเด็กคนหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ พอได้ดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวเองนะคะก็เลยเห็นข้อบกพร่องตัวเองนะคะก็คงเป็นประเด็นของความใกล้ชิดนะคะ ที่ให้เวลาแต่ตอนนั้นนี่แม่ไก่บกพร่องไม่ได้ให้เวลาก็เลยทำให้เกิดความประทับใจ การเป็นองค์รวมของการอยู่ร่วมกันที่นี่คนก็เยอะเนาะอยู่ร่วมกันก็แยะ นะคะแต่ว่ามีหัวใจหลายๆดวงเนี่ยค่ะ แล้วโก้ไม่ได้อยู่ยายไม่ได้อยู่คนเดียวยายก็เลยมีอาหมล่ามีอาตั้งใจมีแม่กล้วยมีทุกคนเลยค่ะช่วยเป็นหูเป็นตาตายายเลยก็เลยเป็นตาสับปะรดนะคะไม่ได้ตาสองตานะคะทำให้พวกเราโชคดี นะคะไม่ไม่ถูกอะไรฮะไม่ถูกปล่อยปละละเลยนะคะวันนี้ก็เลยประทับใจ การเป็นลูกสาธารณโภคี นะคะพวกเราเป็นลูกของสังคมที่เป็นสาธารณโภคีนะคะไม่มีวันตกต่ำวันนี้ก็เลยเห็นอะไรฮะอะไรฮะสิ่งที่พ่อท่านทำเนี่ย มันอะไรเขาเรียกอะไรมันเป็นจริงนะคะในภาคในวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกขอบคุณทุก ดวงตาแล้วก็ดวงใจที่ทำงานศาสนาให้เกิดเหตุการณ์วันนี้ที่ถ่ายทอดนะคะจากวิถีชีวิตจริงค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
ขออนุญาตขออนุญาตถอดแมสค่ะ ขออนุญาตถอดแมสค่ะ
แล้วก็ ร้องเพลงอะไรต่อ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงดาวเพ็ญเพชรสมาน อยู่ชั้นป สี่ ค่ะ
หนูชื่อปอทูค่ะ อยู่ชั้นป สาม ค่ะ
จะมาร้องเพลงค่ะ
ใครสัญญาณ
ศีลห้า
เพลงอะไรก่อนคะ
ศีลห้าค่ะ
จะร้องเพลงศีลห้าก่อน จะร้องเพลงศีลห้าก่อนนะคะ สามสี่
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าลิเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนละจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าอกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า
เพลงต่อไปค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อเพลง
ส่วนรวมต้องมาก่อนค่ะ
สามสี่
ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอน มันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี ก็มีคนตั้งเยอะ อยู่รวมกันตั้งแยะ เราก็ต้องเผื่อแผ่ ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวม เราก็ต้องใส่ใจ ไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอน มันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี ก็มีคนตั้งเยอะ อยู่รวมกันตั้งแยะ เราก็ต้องเผื่อแผ่ ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวม เราก็ต้องใส่ใจ ไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอน มันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี
แรงองอาจพยอง บอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน บอยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ